วิธีการใช้ยาฉีดอินซูลิน ล้างมือด้วยสบู่และน้ำให้สะอาด เช็ดมือให้แห้ง คลึงขวดยาอินซูลินเบาๆบนฝ่ามือทั้งสองข้าง เพื่อให้ตัวยาผสมเข้ากัน และมีอุณหภูมิใกล้เคียงกับร่างกาย จะช่วยลดอาการปวดจากการฉีดยา เปิดฝาครอบจุกยางออก เช็ดจุกยางด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ นำกระบอกฉีดยาที่สะอาดออกมาจากภาชนะบรรจุ ดูดอากาศเข้ามาในกระบอกฉีดยาให้มีปริมาตรเท่ากับขนาดอินซูลินที่ต้องการ แทงเข็มฉีดยาให้ทะลุจุกยางของขวดยาลงไปในขวดยา แล้วฉีดอากาศเข้าไปในขวดยา คว่ำขวดยาที่มีเข็มปักค้างอยู่ลง ค่อยๆดูดอินซูลินเข้าไปในหลอดฉีดยาในขนาดเท่าที่ต้องการ ตรวจดูว่ามีฟองอากาศหรือไม่ ถ้ามีฟองอากาศ ให้ฉีดยากลับเข้าไปในขวดใหม่ แล้วดูดยากลับเข้ามาอีกครั้งจนได้ขนาดที่ต้องการ ทำความสะอาดผิวหนังบริเวณที่ฉีดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ใช้มือข้างหนึ่งดึงผิวหนังบริเวณที่จะฉีดยาให้สูงขึ้น มือข้างที่เหลือจับกระบอกฉีดยาคล้ายกับการจับปากกา แล้วแทงเข็มผ่านผิวหนังอย่างรวดเร็ว โดยวางปลายเข็มเอียงทำมุม สี่สิบห้าถึงเก้าสิบ องศากับผิวหนังบริเวณนั้น แล้วค่อยๆฉีดอินซูลินช้าๆ โดยกดก้านสูบของกระบอกฉีดยาจนสุด ถอนเข็มออกอย่างรวดเร็วและกดบริเวณที่ฉีดด้วยสำลีชุบแอลกอฮอล์ ไม่ควรฉีดยาในตำแหน่งเดิมบ่อยๆ ควรเลื่อนตำแหน่งฉีดยาให้ห่างจากตำแหน่งหลังสุดประมาณหนึ่งนิ้ว ไม่ควรคลึงหรือนวดบริเวณที่ฉีดยาหลังฉีดยาเสร็จแล้ว คำแนะนำเพิ่มเติม ตำแหน่งที่เหมาะสมในการฉีดอินซูลิน คือ หน้าท้อง หน้าขา บั้นเอว หน้าแขน